Wie verabschiedet man sich in Deutschland นะคะ Wie verabschiedet man sich in Deutschland นะคะ ก็คือคำสั้นๆในการสั่งลากันนะคะ ว่าเวลาสั่งลากันหรือว่าก่อนที่เราจะ bye bye กันนะคะ ภาษาเยอรมันเนี่ยเขาก็มีหลายคำที่ใช้กันนะคะ ซึ่งคำที่ใช้บ่อยๆ แล้วก็ใช้ประจำทุกวันก็คือ Servus นะคะ Servus ก็คือเป็นคำสั่งลาได้ ก็คือฉันไปแล้วนะใช่ไหมคะ แต่ว่า Servus จะใช้ในแถบของไบอันแถบมิวนิกนะคะ ก็จะใช้ เป็นคำทั้งสวัสดีทั้งลาก่อนนะคะคำคำนี้ แล้วก็ ต่อคำคือ Ciao นะคะ Ciao นะคะ หรือที่เด็กใช้ประจำคือ Tschüss Tschüss ก็คือไปแล้วนะ ลาแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ Mach's es gut Mach's gut นะคะ ถ้าพูดเร็วก็จะตัว S ก็จะออกไปคือ Mach's gut นะคะ ก็คือดูแลตัวเองดีๆนะ หรือ Pfiat di Pfiat di นะคะ Pfiat di ก็คือไปแล้วนะ ลาแล้วนะความหมายเหมือนกันนะคะ หรือว่า Auf Wiedersehen นะคะ Auf Wiedersehen ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นคำที่เป็นกลางๆนะคะ เราจะใช้ลาก่อนคำนี้สำหรับคนที่ไม่สนิทหรือว่าสนิทก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสนิทมากๆแล้วคือแค่ Ciao Tschüss Auf Wiedersehen เนี่ยจะเป็นค่อนข้างที่จะสำหรับ ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นทางการไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะคะ หรือว่า เรามาทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ว่าในการคำสั่งลาเนี่ยก็มีคำไหนบ้างคือ Tschüss นะคะ Ciao Pfiat di Mach's gut แล้วก็ Auf Wiedersehen นะคะ แล้วก็ Pass auf dich auf นะคะ Aufpassen Pass auf dich auf Tschüss นะคะ แล้วก็ Bis dann หรือ Bis später Tschüss นะคะ Bis später ก็คือ แล้วเจอกันทีหลังนะคะ ก็คือ Tschüss bis später นะคะ หรือว่า Ciao bis bald นะคะ ก็คือคำพวกนี้ก็คือเป็นการคำ บอกลาสั่งลากันนะคะ ในระหว่างประจำวันอาจจะเจอกันพรุ่งนี้ใหม่หรือเมื่อไหร่ก็เจอกันนะคะ ก็เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆนะคะ ในการสั่งลากันเป็นภาษาเยอรมัน Ciao Tschüss.